ชัดมากเลยเนาะทุกคนตอนนี้เกิดเรื่องขึ้นนะคะเราคิดว่ามีหมาอยู่ใต้บ้านนะเพราะว่าได้ยินเสียงหมาเห่าตลอดเลยตอนแรกคิดว่าอยู่ในบ้านแต่ในบ้านไม่มีหมา ทัดก็เลยสงสัยว่าต้องอยู่ใต้บ้านแน่นอน น่าจะมีลูกหมาแบบว่าหลุดเข้าไปข้างล่างเว้ย
เฮ้ยเสียงอยู่ตรงนี้เลย ได้ยินปะ
เฮ้ยหมาอยู่ในนี
เสียงอยู่นี่เลยอ่ะ
้ อยู่ในนี้ได้ไงอะ เฮ้ย บ้าไปแล้วป่ะ หมาอยู่ใต้บ้านเหรอ เราเพิ่งปิดอันนี้ไปเองนะทุกคน
ไม่ใช่มัน
ตอนแรกมันไม่มีเว้ยเราเพิ่งมาแบบซ่อมแซมบ้านอะ รวยแล้วพี่ เฮ้ยนี่เลยนี่เลยโอป้า
ใส่
เฮ้ย
ไฟฉายก่อน
พาไปแล้วอะเข้าไปได้ไงอะ หิวไหมลูกคือตอนนี้เราต้องพยายามหาทางขุดเปิดดูว่ามีหมาจริงไหมนะคะแต่ถ้ามันมีจริงอะเขาว่ามันหิวมากเลย
อะไรวะน่ะหัวกบปะเนี่ยแต่ว่ามันต้องมีทางเข้าอื่นเว้ยเพราะนี้อันนี้อุดไว้นานสะพานเราไว้ตรงมุมเนี้ย
ทัดรู้ได้ไงมันมีทางเข้าอื่นมันจะเข้าได้มันไม่มีทางอื่นเลย
มันจะมีช่องนี่อยู่แล้วเว้ย ช่อง service ข้างล่างเหรอ
สวัสดี อยู่ไหมลูก
อ่ะเสียงไปไกลๆละ ทำไมรู้สึกว่าเสียงมันไปไกล
ทัดดี้มันเห่าเหรอ
เมื่อกี้ได้ยินเป็นเสียงมาก มันมีโพรงอยู่เว้ยอย่าไปลองเดินดูรอบบ้านนี่ แต่ว่ามันมีทางเชื่อมน้ำหนึ่ง
มีหมาวะ
ไม่น่าใช่เล็กไปหมาเข้าได้ป่าวะ หรือว่าเข้าได้วะตรงนั้นอะ น่าจะยากอยู่นะคือปกติทางใต้ถุนบ้านทุกคนมันจะมีช่อง service คือช่องที่แบบว่าเราลงไปข้างใต้บ้านเลยเว้ยเพื่อไปซ่อมสายไฟอะไรต่างๆได้ช่างเขาจะลงไปซ่อม service กันตรงนั้น
ไม่แต่ว่าถ้ามีหมาจริงๆอะทุกคนมันก็ต้องออกมาให้เราเห็นปะถ้ามันออกมาได้แล้วอะ
ไม่แน่ไงคือประเด็นคือ ข้างใต้อะมันเป็นโพรงพวกดินซุดอะไรต่างๆจนมันกลายเป็นโพรงคือไม่ว่าโพรงมันจะใหญ่มากเพราะว่าบ้านเราอะอยู่ได้เพราะว่าเสาเข็มซึ่งมันก็เป็นโพรงเสาตรงนั้นอะแต่ดินที่มันยุบไปอะก็จะเป็นร่องที่แบบว่าดินหายไง
อืม
ซึ่งมันจะติดกันทุกบ้านเลย มันก็จะเชื่อมกันได้หมดเลย
เฮ้ย ล้ำมากโลกใต้ดินของหมา
เนี่ยช่อง service ใต้ดิน
เปล่าหรอกอยู่ตรงเนี้ยแหละ
ไม่แต่มันไปแล้วเพราะเมื่อกี้ฉันตอนนี้ตีเสียงเห่าล่าสุดอะแต่รู้สึกเสียงมันไปฝั่งนู้นแล้วอะ นี่ทุกคนดู
เจอแล้วเหรอ
ไม่ เห็นว่าเป็นโพรงแบบตรงขอบบ้านนั้นอะ เข้าไปได้แน่ๆอยู่แล้วเห็นปะ
อืม
ก็จะเชื่อมกันหมด
เฮ้ยเป็นไร
ตกใจ เห็นอะไรวิ่งไปตรงนั้น
เป็นการเจอหมาอยู่ใต้ดินของบ้านที่แบบงงๆภาวนาว่ามันจะไม่ติดอยู่ตรงนั้นก็พอทุกคนเพราะเขาคิดว่ามันน่าจะไม่มีอาหารกินแน่ถ้ามันออกไม่ได้อะ
มันไม่ใช่ว่ามันไม่รอดเพราะว่าถ้าเกิดมันติดในนั้นจริงนะเว้ย ตอนที่ช่างเพิ่งมาทำอ่ะซึ่งเป็นอาทิตย์กว่าๆแล้วมันต้องตายแล้วถ้าไม่มีอะไรกินขนาดนั้นแต่นี่ยังเสียงเห่าแบบชัดเจนแบบยังมีเสียงเห่าอยู่
เดี๋ยวเราจะรอดูอีกสักตอนเย็นว่ามันจะมีอะไรดังตรงนั้นไหมนะคะทุกคนหรือว่ามันตายไปแล้วไม่รู้หรือมันออกไปแล้วอันนี้ก็ รอดูกันค่ะ ทุกคนเสียงมันกลับมาอีกครั้งแล้วอ่ะ เนี่ย มันอยู่ข้างล่างเลยเว้ยแต่เสียงมันอยู่ใต้บ้านจริงๆนะ
ใช่มันยังดูวิ่งไปเล่นได้ใช่ไหมมันมาจาก
เห็นเรื่องว่ามันวิ่งมันอาจจะหาทางออกก็ได้
ถ้าเกิดปัญหาทางออกมันติดใกล้มันก็ต้องแบบไม่มีเสียงมันก็เสียงอยู่ระแวกนั้นไงแต่ที่เสียงมันกระจายแบบหายไปไกลมากเลย แปลว่ามันต้องมีที่ให้ไปไกลมากเว้ย
ทุกคนคะตอนนี้เราได้ทำการเรียกคนสวนนะเพื่อที่จะมาแบบดูข้างล่างนะว่าแบบมีหมาอยู่ข้างล่างหรือเปล่านะทุกคนเพราะว่าเราไม่สามารถเข้าไปดูได้นะคะเนื่องจากว่ามันถูกโบกปูนไปแล้วอะตอนนี้คือเย็นแล้วเรายังได้ยินเสียงน้องหมาเห่าเลยแต่ว่าค่อยๆเบาลงเรื่อยๆอะทุกคนแบบเห่าแล้วก็ไม่ได้เห่าแล้วก็เห่าครั้งนึงแล้วก็หยุดทุกคนตอนนี้เรากำลังจะ ยก พวกกระเบื้องออกมาเองดูนะว่ามีหมาไหมนะทุกคน มา
จบละ
ทำไมอะ
ขุดไม่ได้อะพี่
ทำไมอะ
นะสมัยเขาลงปูนอันนี้ไว้ ตรงนี้ก่อนเขาลงปูนปิดซอกไว้ แล้วก็เอาดินทับทีหลังต้องทุบอย่างเดียว เดี๋ยวต้องลงไปทางท่อข้างล่าง จะไปไหม
พวกกิ้งก่าพวกจิ้งจกพวกตุ๊กแกว่า
ปิดคลิป
ไม่ได้เขาเป็นห่วงมันอะทำไงเนี่ยเขาก็กลัว เมื่อกี้เขาถามทีมงานนะทุกคนเขาบอกว่าอยู่ในนี้มาประมาณตั้งแต่เมื่อคืนอะ
โอ้เมื่อกี้ฉันได้ยินเสียงมันวิ่งฝั่งนู้นรอบนึงที่เสียงมันเห่าอ่ะ
แต่เมื่อกี้ไม่ได้ยินเสียงตรงนี้อีกรอบ
แต่มันกลับมาไงแล้วมันวิ่งไปได้
ไม่รู้ได้ไงมันอาจจะติดอยู่ข้างล่างก็ได้
ถ้าติดอยู่ข้างล่างจะไปเห่าตรงบ้านนู้นได้ไง
มันอาจจะวิ่งไปเห่าอยู่ข้างหลังก็ได้มันเป็นไปได้ปะล่ะอะถ้าลองคิดถึงความเป็นจริงอะถ้าหรือว่าพี่จะคิดแง่ดีแต่ว่าถ้ามันติดอยู่ในนี้จริงๆอะ
ไม่รู้
ไม่อะดิเอามันก็ตายนี่ทั้ง
ไม่ตาย
ตายแล้วมันออกมาไม่ได้อะ ดังนั้นนะทุกคนเดี๋ยวเรารอนะสมัยมาว่าเขาจะทุบมันได้ไหมนะคะ
เขาทุบวันนี้ก็ไม่ได้อยู่ดี
ทำไมอะ
มันตายก่อนแล้วเกิดมันไปไหนไม่ได้จริงมันก็ตายอยู่ดี เขาไม่สามารถทุบวันนี้ได้ตอนนี้5 โมงเย็นช่างเขายังไม่มีเลย
แต่มันก็มีความเสี่ยงที่มันจะรอดมากกว่าอยู่ข้างในปะ
แต่มันทุบวันนี้ไม่ได้ไงก็ต้องรอพรุ่งนี้อยู่ดี
ทำไมทุกวันนี้ไม่ได้เลยอะ
นะเขาไม่มีทีม
เขาทุบเองเหรอ
แกจะทุบยังไงอ่ะ ฉาบปูนแบบติดกับตัวเสาบ้านมันเลย
แต่แกว่ายังไงมีทางเดียวก็คือรูนั้นใช่ปะ
มันก็จะลงไปดูเหรอ
เออ
ก็ต้องไปมดข้างใต้ดู
แต่มันจะเข้ามาตรงนี้ได้เลยเหรอรูนั้นอะ
ไม่แน่ใจ ไม่รู้อะไรเลยอะ
ทำไงเนี่ยทุกค
มา โทรตามไปละน้าได้ยินเสียงหมาอยู่ตรงพื้นนี่เลยอ่ะ
โอ้มันจะเข้าได้ไงวะ
มันเข้าทางช่อง service ข้างหลังบ่นะ
ไม่มี น้ำปิดหมดแล้ว
แล้วมันมาจากบ้านอื่นแล้วแบบเป็นโพรงใต้บ้าน
หลังบ้านนี่หมาเยอะ
ใช่ไหมเนี่ยเพราะผมเห็นบ้านเขา
มันใช่มันร้องมาไม่ใช่
ซุดเหมือนกันอ่ะ
เออ
มันก็มุดลงมาปะ
ไม่มาไม่ได้อันนี้เป็นรั้ว
เอาเหรอปิดเป็นรถแต่ตัดเลยเหรอ
เออได้รั้ว
ได้ทางนี้เราลงไปดูนะครับ
เออ ได้ ขาลูกขา
ไปน้ำหนึ่ง
มันลงไปได้เลยเหรอคะนะ
ได้
มันจะมีจิ้งจกไหมนะ
ไม่มี
จริงเหรอ
จัวอะไรไปจิ้งจก
มันจะมีตุ๊กแกหนูอะไรอย่างงี้ไหม
มาลูก
น้าจะไปยังไงต้องคานไปเลยเหรอ
ใช่
เฮ้ย
โล่งเลยอ่ะไม่มีลูกไม่มี ได้ยินที่อื่นกล้องมาบ้านเราเปล่า ไม่มีไม่มี ไม่เห็นมีอะไรเลย เอ๊ะ ปลอดภัยตรงเงินตัวทองยังไม่มีเลย
นะแล้วข้างในมันเป็นอะไรครับ
เป็นโพรงเข้าได้เลยลูกเข้าถึงนู่นเลยแหละถึงหน้าบ้านเลย
ไม่มีอะไรเลยเหรอ
หรอคะไม่มีหมาเลยเหรอ
ไม่มี
เดี๋ยวลองมุดไปเอง
ได้ยินเสียงกล้องมาอย่างไหนครับ
ไปดูฮะ
มุดดิโล่งนี่นะยัง
หรอ
เดินอย่างนี้เอาเลยเออส่องให้กัน
เอาจริงเหรอหนึ่ง
เดี๋ยว
ได้ส่องได้จริงลูก
โกโป ไม่มีงูจริงใช่ไหม
ไม่มีแล้วลงไปแล้วนะจะไปเป็นเพื่อนที่เข้าไปเป็นเพื่อน เออเอาขาเข้าไปก่อนนะลูก
ขาเหรอคะ
เออเอาขาเข้าไปก่อน
ไม่หนูก็ต้องนอนไปนี่
ขานั่งนี่แหละนั่งมันน้าพาไปแหละ
นั่งไทย
ขาไปแต่ว่าเองก็ต้องเปื้อนนะเสื้อผ้าเอง
ไม่มีหนูใช่ไหม
ไม่มีนั่นแหละ เออนั่นโล่งบัดเข้าไปข้างในโล่งกว้างกว่านี้อีกข้างในอ่ะ
ไม่มันโหดมากเลย
เข้าไปเดี๋ยวจะได้รู้ว่าข้างล่างโล่ง
ไปดิ
หนูไม่รู้จะไปไงหนูคานไปได้ไหม
ได้ ได้หมดเลย
อุ้ย มีหมาไหมอ่ะ
ถ้าพ้นคานนี่ก็โล่งแล้ว
กระดูก
เข้าไป ถ้าพ้นคานก็กว้างแล้วไปถ่ายข้างในหนุนโหโคตรโล่งเลยแหละ
เข้าไป
เขาไม่ได้โกหกแม่ว่ามีอะไรบ้างข้างล่าง
อุ้ยมันกว้างมากเลย ทุกคนคือตอนเราเข้ามาข้างในนะคะแล้วมันแบบว่ายังไม่เจอหมานะ
ไปบอกตัวเองละไป ไม่ต้องบอกใครแล้ว
เข้าไป นั่นแหละตัวเล็กมันเข้าไปไง
โอ้ป้า มันไม่มีหมาเลยอ่ะ ไม่มีเสียงหมาเลยอ่ะแต่เมื่อกี้เราได้ยินเสียงหมาจริงๆนะ
เนี่ยไปเข้าไปเพื่อนเข้าไป เข้าไปเลยลูก
ผมก็เคยเห็นว่าแบบว่าใต้ถุนบ้านส่วนใหญ่เป็นอย่างนี้ทุกหลังใช่ไหมนะ
หลังเป็นอย่างนี้แหละหน้าบ้านเรานะตรงนู้นหน้าบ้าน
อ๋อ
ที่น้าเขามาต่อท่อให้แม่ใช่ไหมเนี่ย
อืม
หมา
ไม่มีโรงเรียน
ไม่มีหมาเลยถ้าเกิดมีหมาผมว่ามันต้องร้องนะทุกคนตอนนี้
จริง
โอ้จะเหลือเลย
ต้องร้องแล้วอ๋อนั่นคือห้องทำงานเขียวใช่ไหม
เออห้องเราเขียวเออ
ทุกคนเราเข้ามาถึงใต้บ้านแล้วนะคะแต่ว่ายังไม่เจอหมานะคิดว่า มันน่าจะไปแล้วไม่ก็ อะไรสักอย่างแต่มันได้ยินตรงนั้นจริงๆอะ
อุ้ยแป๊บนึงนะอุ้ยมันเป็นน้ำนองงี้เลยเหรอ
พื้นฐานบ้านที่เห็นปูนต่อหน้า
โอ้โหตอนฝนตกจะเป็นงี้เลยว่ะนี่หนังเรื่องซอมบี้เลยว่ะ
เออใช่พูดถูก
อุ้ยเธอ
โอ้เหมือนจริงเลยเหมือนหนังซอมบี้อย่างหนูว่าเนี่ย
นาเข้ามาในนี้บ่อยมากนะ
ก็แล้วแต่แม่หนูให้เข้า มันหนีแล้วแหละถ้ามีหมาจริงอ่ะ
ไม่มีอะไรตอบเลยอ่ะ เออไม่มีว่ะแล้วนี่คือเสาอะไรนะ
เขาท่อจะเห็นเขามาหลอกแม่ เขาว่ามาทำท่ออย่างนี้ให้เนี่ยเขาไม่ทำให้
อืม
เนี่ยจริงๆเขาจะมาทำอย่างนี้ให้ แต่มาขนมาวางไว้เฉยๆนะ
เขาหลอกเราใช่ไหม
เออหลอกแม่แม่ไม่รู้แม่ไม่ได้ลงมา
อ้าวแปลว่าแม่ไม่ฉลาดอะไรใช่ไหม
ถูก
เฮ้ย
มีหมาไหมพี่
เฮ้ย
เจอปะ
นั่นแหละย้อนมาทางหน้านะประตูหน้าหนูนะน่ะ ที่หนูส่องไฟไปน่ะ
อ๋อ
มีไหมพี่
ไม่เจออะไรเลยว่ะ
เราลงมาถึงขนาดใต้ถุนบ้านแล้วเราก็ยังไม่เจอหมานะก็คือไม่รู้ว่าเสียงหมาตรงนั้นตรงบ่อปลามันคือเสียงอะไรอะ
อืม
ค่ะก็ได้สอบถามทีมงานทุกคนเขาบอกว่าได้ยินเสียงหมาตั้งแต่เมื่อคืนเนี่ยก็นึกว่าหมาอยู่ในบ้านแต่มันไม่มีไง
นี่ครับ พี่ลองฟังเสียงนะ ฝั่งนี้ดังปุ๊บ ฝั่งนู้นจะดัง ฝั่งขวานะฝั่งบ้านนู้น อ่ะลองฟัง
ป้าเป็นไงบ้างเจอปะ
ไม่เจอเลยอะ
ไม่มีสักตัวไม่มีขี้ไม่มีอะไรใช่ไหม
ไม่มีน้ำในพื้นมันมีแบบวาวๆมันคือเพชรหรือเปล่า
เออมันมีวาวๆจริงเว้ย
นั่นเนี่ยว่าจริงๆเลยที่ขามันเป็นอะไรเขาเรียกอะไรนะ
ยิบซ้ำเหรอ
หมาก็เรียกไม่ถูก
เฮ้ยแต่พื้นเป็นเพชรวิ้งวิ้งเต็มไปหมดเลยว่ะเนี่ย
เอาแล้ววะกูเจอขุมทรัพย์อยู่ในบ้านกู
เฮ้ยเขาบางคนเขาเจอแบบทองอยู่ในไห
ใช่ใช่เป็น
เลยนะเว้ย
ไปได้นะทุกคน
ออกก่อน
เอาวะ
หมาก็ไม่เจอเศร้า
เฮ้ย เจอที่ทำเงินแล้ว เอาขุดเพชรบ้านที่บ้าน
คานออกกับลูกคานออก ออกไปแล้วมันโล่งเลยนะเย็นเลยนะข้างล่าง ข้างหน้า
แต่ได้ยินเสียงหมาจริงนะ แต่มันไม่มีเลยวะ อ๋อ อ๋อ
โอ้ออกไปบัดเดี๋ยวลุงออกทีหลัง
อ๋อ
ไอ้ทัดขึ้นยากเลย
อ๋อ
ทุกคนลงไปแล้วมันไม่เจอหมาสักตัวเลยแล้วเสียงนั้นมันมาจากไหนอยู่มาตั้งนานไม่เคยได้ยินเสียงหมาตรงนั้นเลยนะทุกคนอันนี้คือหมาอยู่ในบ้านเลยอะ
อย่าลืมนะ
มันไม่มีหมา นะ
ช่วยกูด้วย
อ้วนเราขึ้นยาก
เจ็บมากเลยนะทุกคนพวกขอบเขือบอะไรเงี้ย
ได้ผมโดน
เป็นไงลูก
แผลเลย
เพื่อหาหมาทุกคนช่วยชีวิตหมา สรุปไม่เจอ
ไม่เจอ
ข้างในไม่มีแม้แต่ตุ๊กแกจิ้งจกหนู
วางก่อนวางก่อน
ไม่มีสัตว์เลื้อยคลานอะไรเลยอย่างที่เราคิดอะ
สรุปก็ไม่มีหมานะครับทุกคน แต่เราก็ไม่รู้ว่าเราได้ยินแบบมันอยู่ตรงพื้นเลยนะมันใกล้มากเลยหรืออีกอย่างหนึ่งที่เป็นไปได้ก็คือมันไม่ใช่หมาที่อยู่ข้างใต้
เสียง
แต่มันอยู่บ้านอื่น แล้วมันเห่าแล้วมันเป็นโพรงใช่ไหมทำให้เสียงมันแบบก้องมาตามข้างใต้เป็นโพรงด้วยกัน
แต่เมื่อกี้ทุกคนก็ได้ยินใช่ปะมันคือแบบมันตรงนี้เลยอะมันใกล้หูเรามากเลยอะป้านี่ก็ยังเป็นปริศนาอยู่นะทุกคนแต่วันนี้เราลงไปหาแล้วมันไม่มีจริงมันเงียบแล้วมันก็แบบไม่มีสัตว์แม้แต่ตัวเดียวมดยังไม่มีเลยคิดดูดิ
ใช่มีแต่ฝุ่น
แล้วก็ทราย
แล้วก็มีเพชรเต็มไปหมดเลย
ทรายเป็นเพชรเต็มเลย
น่าต้องมาลองขุดว่ะฉันว่าไม่น่าเป็นพลอย
เพราะว่าต้องมาลอง มีสิทธินะ
เอามาขาย
อาจจะเจอก็ได้
อะไรบ้าน
แต่ถ้า
กู
เจอแล้วอ่ะเราต้องแบ่งกันนะพี่
บ้านกู ให้มาจับให้มาบี้
ถ้าเราได้ยินเสียงหมาอีกเราจะลงไปตอนที่ได้ยินเสียงหมาให้คนดักตรงนู้นแล้วเขาจะลงไปข้างล่างเลยทุกคนไปดูกันว่าสรุปมันมีหรือไม่มีกันแน่ตอนที่มันกำลังเห่าเลยอ่ะ ก็ประมาณนี้นะคะก็ถ้าใครรู้ว่าแบบหมามันอยู่ไปใต้ดินได้จริงไหมหรือบ้านใครมีประสบการณ์นี้ก็บอกด้วยเนาะเพราะว่าเมื่อกี้เราลงไปดูแล้วมันไม่มีเป็นกำลังใจให้น้องหมาด้วยนะคะถ้ามันติดอยู่ตรงนั้นแล้วเราไม่เห็นจริงๆก็เราจะพยายามหาให้ดีที่สุดค่ะทุกคน
สบตัดภาพไปน้องหมา นั่งอยู่ที่บ้านเรียบร้อยกินข้าวเห่าเล่นไปเฉย เราแม่งมันเหนื่อยหามันคิดว่ามันอันตราย
ลงไปถึงใต้ถุนบ้าน เป็นประสบการณ์มากทุกคนวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
ประเด็นคือดูตูดมาก่อนอะไร
เละเหรอ
มึงไม่ต้องนั่งรถเลยนะเว้ย ไปเปลี่ยนชุดก่อนเลยอย่างเงี้ย
เพื่อนน้องหมา ทำได้ทุกอย่าง
โอ้เหนื่อยสุดละ
ไม่แผลพี่ไม่ทำแผลเลยดูรองเท้าฉันนี่
ทำไม
โอป้า ทำไมไม่เอาของตัวเองลงไป ได้ยินเสียงคนอยู่ในนี้ได้ยินเสียงคนอยู่ในนี้
ไม่เห็นนะพี่
ไม่เห็นเหรอ เนี่ยเสียงหมาได้ยินปะ
พี่ได้ยินเหรอ
อ๋อ เนี่ยเสียงหมาอยู่ตรงนี้เลยอ่ะ เขาไม่ได้ยินเสียงหมา แต่เราได้ยินชัดมาก เราได้ยินโคตรชัดเลยพี่
ฮัลโหล มีเสียงหมาไหม ผมไม่ได้ยินอะไรเลย
ใช่มันอยู่นี่เลยอ่ะ
อันนี้อยู่ตรงข้างใต้พี่เลยวะ
แปลกปะ
แต่เสียงมันใกล้มาก
เสียงมันใกล้แต่ทำไมข้างล่างมันไม่ได้ยินวะ
เพราะว่ามันเป็น <gasps> ไม่อยากจะใช้ทฤษฎีนี้เลยอะแต่ผมว่าน่าจะใช่
อะไร
โลกมิติคู่ขนาน อันนี้เรื่องจริง
ป้า มันเป็นไปไม่ได้โอป้าอย่าเพ้อเจ้อโอป้าขอร้องช่วยหมาก่อนโอป้าอย่าเพ้อเจ้อเขาอยากช่วยมัน
มันเป็นไปได้ ทฤษฎีเป็น multiverse มันคือทฤษฎี multiverse ไม่เชื่อกูอีกผมว่าเนี่ยจะเป็นการเปิด ความลับของโลกเลยนะ
ไม่ใช่โอป้ามันอยู่ตรงนี้แหละเราว่า
มันไม่เป็นไปไม่ได้
มันเป็นไปได
เขาอ้ยู่ข้างล่างแล้วแต่เขายังไม่แต่ไม่งั้นเขาไม่ได้ยินเสียงทำไมเขาไม่ได้ยินเสียงหมาเลย
มันอาจจะอยู่ในร่องลึกบางร่องก็ได้ ไม่รู้
กล้องก็อ่านมาไม่ได้ยินเสียงหมา แต่ข้างบนได้ยินแต่ข้างล่างไม่ได้ยินมันเป็นไปไม่ได้ จุดจุดเดียวกันน่ะ รูก็มี
จะไม่อะไรได้ไง
แกไม่เข้าใจมันคือโลกมิติคู่ขนานเว้ย เนี่ยกำลังเชื่อมต่อกับโลกวิญญาณแล้ว สุดเปิดไมค์แม่งเดป้าโชว์ตาย ลืมไหม